ก็วันนี้ผมขอเริ่มที่session แรกก่อนนะครับ ก็คือเรื่อง EBV viral load นะครับ ผมเชื่อว่า หลาย ๆ ที่เนี่ยอาจจะยังไม่เคยเจาะซะด้วยซ้ำนะครับ แล้วเราก็เจาะตรงนี้มานานแล้วนะครับ เท้าความนิดหนึ่ง EBV เนี่ยค้นพบตั้งแต่ปี 1964 นะครับ ตอนนั้นผมยังไม่เกิดนะครับ แล้วก็ลงใน Lancet Medical Journal ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับว่า เป็นไวรัสตัวแรกนะครับที่สามารถที่จะทำให้เกิดมะเร็งได้นะครับ นับจนถึงตอนนี้ก็ 4-50 ปีแล้วนะฮะ อันที่2นะครับในปี 1990 WHO เนี่ยก็ได้ประกาศนะครับว่า EBV เนี่ยเป็น class 1 carcinogen นะครับ หลังจากนั้นก็มีการศึกษา pathophysiology แล้วก็พบว่าสิ่งที่ EBV เข้าไปทำเนี่ยก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงของ human B lymphocyte นะครับจาก quiescent state กลายเป็น state ที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเป็น lymphoblastoid ซึ่งก็ EBV แรกๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่ใน nasopharynx ตอนที่เขาค้นพบ เขาค้นพบในคนไข้ที่เป็น lymphoma leukemia ก่อนนะครับ คราวนี้ใน nasopharynx เนี่ยก็เริ่มมี Data ตั้งแต่ประมาณปี 1970 นะครับ ผมคิดว่าครึ่งห้องยังไม่เกิดนะครับในนี้นะครับปี 1973 เนี่ยก็เริ่มทำ in situ hybridization ของ nasopharyngeal cell แล้วนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมีการทำ screening ตั้งแต่ปี 1985 โดยการเจาะ VCA IgA นะครับ ที่โรงพยาบาลจุฬาเนี่ยเราก็เจาะ VCA IgA ตั้งแต่สมัยอาจารย์วีรชัยท่านเป็น young staff นะครับ ก็เจาะมาแล้วก็ผมก็นั่งดูค่ามันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ จนในที่สุดเราก็ มาค้นพบเรื่อง EBV DNA นะครับ เดี๋ยวผมขอพูดถึง pathogenesis นิดหนึ่ง การ infection ของ EBV เนี่ยเป็นตั้งแต่เด็กละนะครับ คนฝรั่งเขาเรียก kissing disease นะครับ คือเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีการแลกเปลี่ยนน้ำลายนะครับ ก็มีการติดเชื้อ EBV นะครับ ใช้เวลาตั้งแต่อย่างน้อยๆ 5-10 ปีขึ้นไปนะครับ ถึงจะเปลี่ยน stage เป็น low grade นะครับ เป็น high grade นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เป็น cancer นะครับ ซึ่งในคนไข้หลาย ๆ คนเนี่ยก็มักจะมีความผิดปกติของพันธุกรรมร่วมด้วยนะครับ เช่น พันธุกรรมของ โครโมโซมคู่ที่ 11 เป็นต้นนะครับ คราวนี้มาดู Data ในเมืองไทย ผมเขียนหนังสือเรื่อง CA nasopharynx เดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์ขายของตอนหลัง แต่เอาเป็นว่าตอนที่ผมเขียนหนังสือเนี่ยเราก็ไปนั่งรีวิวดูว่า เอ๊ะ CA nasopharynx เนี่ยมีรายงานในประเทศไทยตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ ก็เท้าความกลับไปปี 2496 นะครับ ก็ report ในจพสทนะครับ มีการพูดถึงมะเร็งหลังโพรงจมูก ตอนแรกก็มีการใช้ศัพท์ต่างๆ มากมาย ก็เช่น nasopharynx nasopharynx สะกดแบบพิสดารมากมายนะครับ ก็พอปี 2507 นะครับ ก็มีอาจารย์ที่ศิริราช report นะครับ คนไข้ 172 ราย ตั้งแต่ปี 2492 ถึง 2501 นะครับ มีอัตรารอดชีวิตที่ 5 ปีเนี่ยแค่ 15% เท่านั้นเองนะฮะ ตอนนั้นใช้รังสีเนี่ย 6,000 เรนเกนหน่วยสมัยนั้น ในสมัยนี้เรียกเซนติเกรย์นะครับ ใช้เวลา 6 สัปดาห์ ปี 2494 ก็มีการรายงานในจุฬาลงกรณ์เวชสารโดยอาจารย์ที่อยู่ในจุฬาเนี่ยนะครับ เป็นผู้ป่วยไทย 11 ราย จีน 19 ราย ในตอนนั้นเนี่ยอาจารย์ที่เขียนใน journal เลยนะ ผมไปนั่งค้น journal สมัยนั้นอ่านท่านบอกว่าคงจะเป็นเพราะคนจีนเนี่ยขากเสมหะเยอะกว่าคนไทยหรือเปล่านะครับถึงได้เป็น CA nasopharynx มากกว่าคนไทยนะครับ นี่ก็เป็นสมมุติฐานตั้งแต่ประมาณ 4-50 ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่รู้จัก EBV ซะด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ผ่านไปช่วงมาเป็นทศวรรษใหม่ๆนะครับก็เป็นข้อมูลของอาจารย์อภิวัตรซึ่งเป็นหมอในโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยก็ทำเรื่องจีโนมนะครับก็พบว่าในคนไข้ที่เป็น CA nasopharynx ในประเทศไทยเนี่ยมีความผิดปกติของโครโมโซมคู่ที่ 11 นะครับอยู่ระหว่าง 22-45% ในปี 2543 หรือปี 2000 คศ 2000 เนี่ยอาจารย์กาญจนาซึ่งเป็นหมอรังสีรักษาก็ทำงานวิจัยร่วมกับอาจารย์อภิวัตรนะครับ แล้วก็report ว่าตอนนั้นเราใช้ in-house EBV DNA สมัยนั้น PCR ยังไม่มีใครรู้จักฮะเราก็เริ่มใช้ตรงนี้ตั้งแต่ปี 2000 แล้วก็report ว่า EBV DNA เนี่ยมีความสัมพันธ์กับการดำเนินโรคนะครับ แล้วก็สามารถใช้ในการติดตามการรักษาได้ เราพบว่าในคนไข้ CA nasopharynx EBV เนี่ยเป็นทั้ง cause คือเป็นสาเหตุ แล้วก็เป็นตัวบอก prognosis ด้วยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่เราใช้ TNM staging นะครับ เรามีการใช้ EBV ตั้งแต่ก่อนรักษาระหว่างการรักษาหลังการรักษา แล้วก็เมื่อ recurrent ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง คราวนี้มาพูดถึง screening นิดหนึ่ง screening สมัยก่อนเนี่ยเราใช้ VCA IgA นะครับ แล้วก็ EBNA1 IgA นะครับ ซึ่งก็เราก็มีเจาะมาแล้ว accuracy ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นก็มีคนทำ multi parametric antibody แปลว่าเราไม่ได้เจาะตัวเดียวโดดๆนะเจาะเป็น panel เลยนะครับ แล้วก็ทำ report แล้วก็มี citation ตามที่ท่านเห็นอยู่ทางด้านล่างเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นก็มีการเจาะEBV DNA นะครับ แล้วก็มีการเอา DNA เนี่ยมาจาก nasopharyngeal swab นะครับ หรือจะเป็น plasma EBV ก็ได้นะครับ ขอพูดถึง paper นี้หน่อยเนื่องจากว่าเป็น paper ที่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ลงใน New England Journal ตั้งแต่ปี 2017 นะครับทำในประเทศจีนนะครับ ก็ทำในฮ่องกงนะครับ ก็คือมีคนไข้อยู่ 20,000 กว่ารายเขา screening เอามาเจาะ EBV DNA นะ ทั้งหมดเนี่ยเอา inclusion criteria คือคนไข้ 40-62 ปีนะครับ พบว่าใน 20,000 กว่าคนเนี่ยมี 1,000 กว่าคนที่มี EBV DNA ในเลือดเนี่ย positive นะครับ ในคนที่ positive 1,000 กว่าคนเนี่ยอีก 4-5 อาทิตย์ต่อไปเขาทำ confirm คือเจาะเลือดอีกซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ใน 1,000 กว่ารายเนี่ยมี 300 กว่ารายเป็น persistent EBV DNA positive นะครับ ก็เอาคนไข้กลุ่มนี้มาทำ MRI กับ biopsy นะครับ ก็พบว่าใน 300 กว่าคนเนี่ยที่ยอมมาทำ MRI กับ biopsy นะครับ มี positive เนี่ยอยู่ประมาณ 30 กว่าคน คิดเป็น 11% ของ 300 คนนะครับ คิดเป็น 0.17% ของ 20,000 คนนะครับ นั่นคือในประเทศที่มีเขาเรียกว่าเป็น endemic area ที่มากกว่าประเทศไทยนะครับ ก็พบว่า positive predictive value ในคนไข้ที่ positive เนี่ย 11%แต่ว่าเขาลงเงินไปเท่าไหร่ครับ จาก 20,000 คน เอาง่ายๆ ในโรงพยาบาลจุฬาค่าเจาะ EBV DNA เนี่ยประมาณ 3,000 นะครับ คูณเข้าไปฮะยังไม่รวมค่า MRI ครั้งละประมาณ 8,000 นะครับ เพราะฉะนั้น study นี้ใช้เงินเยอะมากนะครับ สิ่งที่เขาค้นพบถัดไปก็คือเขาสามารถที่จะเปลี่ยน staging นะครับ จากในคนไข้ปกติเนี่ยซึ่งเป็น early stage น้อยนะครับ ขึ้นมาเป็นอันนี้คือกลุ่มคนไข้ที่ screening นะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มคนไข้ที่เป็นปกติ ก็จะเห็นว่ากลุ่มคนไข้ที่ screening เนี่ยได้ stage 1 ขึ้นมาเยอะทีเดียวนะครับ ในขณะเดียวกันเมื่อเอาคนไข้ที่ screening ไปเทียบกับ history control เนี่ยก็พบว่าคนไข้กลุ่มนี้ที่ทำ screening เนี่ยมี survival ที่ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะล้อไปกับคนไข้กลุ่มอื่นๆที่มีการทำ screening เช่น คนไข้ CA cervix คนไข้ CA nasopharynx CA breast เป็นต้น ซึ่งก็ส่งเสริมว่าน่าจะมีการทำ screening แต่ผมคิดว่าเมืองไทยเนี่ยคงใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะครับ เพราะว่าของเราไม่ใช่ endemic area อย่างชัดเจนนะครับ อันนี้มาดู Data ที่ผมกับทีมที่ report ในโรงพยาบาลจุฬาบ้างนะ แล้วก็ทำเรื่อง DNA EBV มาตั้งนานแล้วนะครับ เราเริ่มเจาะ EBV DNA แบบ routine โดยใช้ commercial kit เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ปี 2553 นับถึงตอนนี้ก็เกือบ 10 ปี 10 ปีนะฮะ ก็เรา report ตั้งแต่ปีที่แล้วนะเรา report คนไข้ 200 รายนะครับ ซึ่งเป็น randomized control trial เทียบระหว่าง radiation technique นะครับ ผมจะไม่พูดถึง radiation technique แต่ว่ามันมี 2 เทคนิคนะครับ แล้วเราก็ให้ chemo concurrent ด้วยนะครับ แล้วก็ตามด้วย adjuvant cisplatin กับ 5FU 3 cycle ซึ่งถือเป็น standard regimen ของ chemotherapy เราเจาะคนไข้ 200 กว่ารายเนี่ยในประเทศในของโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยมี 60%ครับ ที่เป็น pre-treatment EBV positive เราก็รักษาไป แล้วก็เจาะอีกทีหนึ่งหลังจากฉายแสงเสร็จพบว่ามี 3.8%ที่เป็น EBV persistent นะครับ แล้วเราก็ทำ ROC curve นะครับ เพื่อดูว่า cut off point ที่ดีสำหรับโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ เราค้นพบว่าอยู่ที่ 2,300 copy ต่อ cc นะครับ ซึ่งเป็นตัวบอกprognosis หรือเป็นตัวบอก overall survival นะครับ follow คนไข้มาประมาณเกือบ 5 ปีนะครับ สิ่งที่พบก็คือว่าใน curve เนี่ย อันนี้เป็น overall survival progression free survival แล้วก็ distant metastasis free survival นะครับ พบว่า กลุ่มคนไข้ที่เป็น high stage คือเป็น stage 3 stage 4 แล้วก็ EBV มากกว่า 2,300 เนี่ยร่วมกันเนี่ยมี 5 year survival ที่แย่มาก เมื่อเทียบกับ 2 กลุ่มข้างบน คือเป็นกลุ่มกลางๆ กับกลุ่มที่เป็น early stage แต่ EBV น้อยกว่า 2,300 นะครับ พอปีนี้เราก็report อีกนะครับ คราวนี้เปลี่ยน stage จาก AJCC 7 เป็น AJCC 8 แล้วก็ analyze ใหม่นะครับ แล้วก็พบในทำนองคล้ายๆกันนะครับ เพราะเราอยากจะรู้ว่าถ้าเปลี่ยน staging แล้วpower ในการ detect difference เนี่ยมันแตกต่างกันไหมนะครับ ก็พบว่ากลุ่มคนไข้ที่เป็น T3 T4 นะครับ แล้วก็เป็น N3 เนี่ยมี prognosis ที่แย่สุด ผมอยากให้ดูตรงนี้ คือ CA nasopharynx เนี่ยเป็น disease of systemic คนไข้ตายจาก systemic disease นะเหมือนคนไข้ breast cancer เลย นิสัยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเทรนด์มันไม่ได้อยู่ที่การให้chemo ray อย่างเดียวละ มันอยู่ที่การเลือกว่าเราจะให้ adjuvant อย่างไรที่ทำให้คนไข้มี survival นาน แล้วก็ทำให้ distant metas น้อย ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมักจะดู cut off ที่ 3 ปี เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ 3 ปีมี distant metas free survival น้อยกว่า 80%เนี่ยถือว่าไม่ดีนะฮะแปลว่าควรจะต้องมี intervention อะไรบางอย่างนะครับ คราวนี้มาดูในแง่ของ end stage บ้างก็จะเห็นว่าถ้าเราเอา 80 เนี่ยลากตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าไอ้ตรงเนี้ยแย่สุดคือกลุ่มที่ N3 กับ EBV positive มากกว่า 2,300 นะครับ เป็นกลุ่มที่ไม่ดีนะครับ คราวนี้ตะกี้เป็น pre treatment นะครับ เราก็ทำ study เทียบระหว่าง pre treatment during treatment คือที่ 5 week หลังจากที่เราฉายรังสีนะครับ แล้วก็หลัง treatment นะครับ สิ่งที่แตกต่างก็คือใน paper นี้เราเอาเฉพาะคนไข้ที่เป็นคนไข้ EBV positive มาดูอย่างเดียวนะ ก็จะเห็นว่า during treatment กับ post treatment เนี่ยกลุ่มคนไข้ที่ persistent เนี่ย post treatment นี่ strong มากเลยนะ แล้วคนไข้มีโอกาสตายสูงมากหลังจากที่รักษานะครับ อันนี้ก็มีเราก็เอามาทำ multivariate analysis นะครับจาก2 study ในโรงพยาบาลจุฬานะครับ อันนี้เทียบระหว่าง post treatment นะครับ mid treatment กับ post treatment อยากให้สังเกตตรงนี้ ตรงนี้เป็น distant metastatic free survival ช่องสีเหลืองๆเป็น hazard ratio นะครับ จะเห็นว่า mid treatment เนี่ยถ้ายัง positive อยู่เนี่ยตายเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น post treatment เนี่ยตายเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนมากนะครับ ก็คือไม่มีกับมีเนี่ยต่างกันก็คือ 1 หารด้วย 0.000 เนี่ยนะฮะ ถัดไปเป็น pre treatment บ้าง จะเห็นว่า pre treatment hazard ratio เนี่ยก็ยังไม่สู้กับ post treatment นะครับ แต่ว่าแน่นอนครับยัง significant อยู่นะครับ ไม่คร่อมหนึ่งนะครับ อันนี้ mid treatment ก็ตะกี้พูดไปแล้วเป็น paper ของอันตะกี้นะครับ แล้วก็เราก็มี post treatment 2 paper เอามาเทียบกันนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยก็พอๆกันจะเห็นว่า hazard ratio เนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับ คราวนี้เราก็ทำ AJCC 8 อันเดียวกันกับตะกี้นี้ทำ RPA คือ partition analysis นะครับ ก็พบว่าคนไข้ที่เป็น T3 T4 นะครับ หรือ N3 disease เนี่ย with pre-treatment EBV มากกว่า 2,003 เนี่ย curve ถ้าดู DMFS เนี่ยน้อยอย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับ 2 กลุ่มข้างบน 2 กลุ่มข้างบนก็คือ ถ้ากลุ่มที่ดีคือเป็น T1 T2 N0 ถึง N2 EBV น้อย กลุ่มนี้ดีมากเลยนะ overall survival เนี่ยเกือบ 100%นะ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ เอาละอันนี้เป็น paper ของคนอื่นบ้างนะฮะเขาก็รวบรวม study ว่า เฮ้ย ตกลงเนี่ย EBV เท่าไหร่ ถึงจะ significant แล้วถ้าจะดู pre treatment mid treatment post treatment เป็นอย่างไร ดูตารางซ้ายก่อนนะครับ จะเห็นว่าใน pre treatment เนี่ย significant หมดเลยนะครับ ทั้ง OS DMFS PFS local recurrence free survival relapse free survival นะครับ แต่ว่าด้วย hazard ratio ที่ประมาณ 2 เท่านั้นเองส่วน mid treatment เนี่ย เป็น paper เราซะ2อันนะครับ อยู่ในนี้ ก็คือได้ hazard ratio 2 กว่าๆก็ดูว่าพอๆกันกับ pre treatment นะ แต่ถ้า post DNA เนี่ยขึ้นไป 5 ถึง 6 ในพารามิเตอร์เกือบทุกตัว แปลว่า post treatment นี่ strong มากนะครับ แล้วเขาก็ทำ analysis ดูว่าเฮ้ย ที่ paper ทางประเทศจีนกับของไทยเนี่ย report กันเนี่ย cut off point ของ EBV ควรจะเป็นเท่าไหร่1,500 2,000 หรือ 4,000 นี่เป็นตัวเลขที่ common นะครับ มีอยู่ 3 ตัวเท่านั้นเอง1,500 2,000 4,000 ก็พบว่าถ้าเราดู hazard ratio เนี่ย จุดที่ significant ที่สุดอยู่ที่ 2,000 นะครับ paper เราอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เอาละมาสรุปคร่าวๆตรงนี้ แล้วจะทำยังไงครับ เวลาที่ EBV positive ก็บอกว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการรักษานะ เช่น ให้ adjuvant ที่มันแรงขึ้นไหม หรือว่าเปลี่ยนไปให้ induction นะครับ ส่วนในกลุ่มคนไข้ที่ดีอยู่แล้วที่เป็น RPA class 1 ก็อาจจะไม่ให้ดีไหมนะครับ นี่ก็เป็นNCCN guideline T1 N0 นี่เราไม่ให้เคโมอยู่แล้วครับ T positive ก็คือ stage 2 ขึ้นไปเนี่ย ปัจจุบันก็เป็น concurrent chemo เลยนะครับรองลงมาก็จะเป็น induction นะครับ induction ก็มาแรงใน 3-4 ปีที่ผ่านมา เวลาใกล้หมดละ คราวนี้ induction chemotherapy นะครับ ก็จะมีการให้ก็คือมีการให้ cisplatin 5FU บ้าง ให้ TPF regimen บ้างนะครับ ก็จะพบว่าถ้าคนไข้ที่กลุ่มที่เราให้การรักษาด้วย chemotherapy ไปแล้วเนี่ย EBV มันไม่ลงเนี่ยนะ มันจะเป็นไงฮะ มันจะมี prognosis ที่แย่กว่า นั้นตอนนี้มีแทรกเข้ามาอยู่ตรงกลางแล้วคือ induction แล้วยัง positive เนี่ยไม่ดีนะครับ จะเห็นว่า survival curve ต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เวลาที่เราดู hazard ratio เนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนนะดู DMFS ฮะของ pre post induction เนี่ยขึ้นไปถึง 5.6 เท่านะซึ่งถือว่าสำคัญนะครับ คราวนี้ใน post treatment บ้าง post treatment มีกลุ่มคนไข้ที่หลังจากที่เราฉายแสงเสร็จนะครับ เจาะเลยปรากฏ positive ปรากฏว่ามีบางส่วนเราไม่ได้ให้ adjuvant นะครับ มันก็ลงมาเป็น negative แต่ว่ากลุ่มที่ positive แล้ว negative เนี่ยดีกว่ากลุ่มที่ positive แล้ว 3 เดือนให้หลังก็ยัง positive อีกนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า EBV นี่ทุกช่วงอะเอาง่ายๆนะครับ คราวนี้ถ้า positive หลัง treatment แล้วทำไงครับ มี study ที่ report อยู่แค่2 paper เท่านั้นเอง คือของฮ่องกงแล้วก็ของไต้หวันนะครับ แล้วก็มี ongoing อยู่ประมาณ3 study นะครับ มาดูของฮ่องกงก่อน ฮ่องกงเนี่ยคนไข้ 700 กว่าราย มี 27%ที่ post treatment positive นะครับ เขา randomize ครับ ระหว่างไม่ทำอะไรเลยกับให้ยาเปลี่ยนตัวจาก Cis-5-FU เป็น Cis-Gemzar นะครับ follow มา 6 ปีกว่าๆ ปรากฏว่า 5 year เนี่ยต่างกันอยู่ประมาณ 5% แต่มันไม่ sig ฮะ คนไข้มันแค่100คนเท่านั้นเองนะครับ ก็เลย paper นี้ก็เลยกลายเป็น negative trial โดยอัตโนมัติ เนื่องจากว่า N มันน้อยนะครับ อีก paper หนึ่งของไต้หวันนี่เป็น retrospective นะครับ เขาให้ในกลุ่มคนไข้ที่ EBV positive เนี่ยมีอยู่ 13% จาก 600 กว่าคนเนี่ยนะครับ เอา 13% เนี่ย มาดูซึ่งเป็นไม่ใช่เป็น randomize นะ เป็น retrospective พบว่ากลุ่มคนไข้ที่ให้ยาเคโมชื่อ UFUR UFUR เราแทบไม่ได้ใช้ในปัจจุบันนะ ให้ไป 1 ปีเนี่ยปรากฏว่า prognosis เนี่ย overall survival ที่ดีกว่ากลุ่มที่ไม่ให้ UFUR นะครับ post treatment surveillance ก็สามารถทำได้ เราก็เจาะเป็นช่วงๆครับนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะเจาะทุก 3-6 เดือนมันแพงฮะเพราะฉะนั้นเราก็เลือกเจาะเอานะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะสามารถ predate ได้ก็คือมันจะมาก่อน clinical ประมาณ 3-9 เดือนนะครับ อันนี้ก็เป็น Data ในคนไข้ที่เป็น local recurrent ก็เจาะ EBV เหมือนกันนะครับ ปรากฏว่าถ้า local recurrent EBV positive ก็แย่กว่ากลุ่มที่ local recurrent EBV negative อีกนะครับ Data ก็โชว์ทั้ง DMFS OS แล้วก็ locoregional recurrence free survival เช่นเดียวกัน คำถาม อันนี้ NCCN guideline นะครับบอกว่าอ่ะตอนนี้เจาะละ EBV DNA ให้เจาะตั้งแต่ก่อน treatment นะครับ แล้วก็หลัง treatment เนี่ยก็ควรจะเจาะ แต่เจาะบ่อยแค่ไหนเจาะนานเท่าไหร่ไม่รู้ฮะนะครับ ผมจะสรุปแล้วฮะ EBV DNA benefit for screening เมืองไทยไม่แน่ครับ ใช้บอก prognosis ชัดเจน ผมโชว์ Data ไปแล้ว Monitor treatment นะครับ แล้วก็ post treatment surveillance ก็ทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นเอาเป็นง่ายๆ จากที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันก็เจาะได้ตั้งแต่ work up ก่อน treatment หลัง induction ถูกไหมระหว่าง concurrent chemo radiation หลังทันที หรือจะหลัง 3 เดือนไม่รู้อันไหนดีกว่ากันนะครับ แล้วก็ interval หลังจาก treatment เป็น surveillance เนี่ยจะเจาะทุกกี่อาทิตย์กี่เดือนก็แล้วแต่กระเป๋าสตังค์ของคนไข้นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราไม่รู้นะฮะ มันก็จะมีบางอย่างที่เรารู้แล้ว เช่น EBV น่าจะประมาณสัก 2,000 นั่นแหละเป็น cut off ที่ดีนะครับ อาจจะช่วยในการ guide neoadjuvant หรือ induction ซึ่งส่วนใหญ่หมอ ENT ก็ไม่ค่อยได้ให้เคโมเองอยู่แล้วนะครับ ก็ผ่านๆไปนะครับ